ขุนทอง ตอนที่13ความเดิมตอนที่แล้ว ทหารหงสาเผากระท่อมของขุนทองและพวกชาวบ้าน ขุนทองต้องซ่อนตัวเพราะเกรงชาวบ้านจะเป็นอันตราย ด้งพาไปหาที่อยู่ใหม่เป็นที่ลับตาและมีคลองล้อมรอบ ขุนทองฝึกฝนการต่อสู้ให้ชาวบ้านและตั้งตนเป็นโจรขุนทอง คอยปล้นทัพข้าศึกและช่วยชาวบ้าน จนมีคนมาอยู่ด้วยมากขึ้น ขุนเลิกหรือหมื่นกล้าลวนลามสายหยุดทำให้เยื้อนไม่พอใจจะไปเอาเรื่อง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังเรื่องราวของวีรบุรุษจอมโจร สมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนทองได้ณบัดนี้ นั่นน่ะเยือนถือดาบเดินนำหน้ามีนางสายหยุดเดินตามมาทำไม
ถ้าจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะคุณพ่อ เยื้อนคงรู้เรื่องที่ขุนเลิกลวนลามสายหยุดเจ้าค่ะ
ผัวเจ้านี่มันช่างหาเรื่องจริงๆนะ ทำยังไงดีคะคุณพี่
หมื่นกล้าไปไหนเลยครับ
ไปส่งพ่อแม่เขาที่ท่าน้ำ เนเยื้อนจะทำอันใดจ๊ะ
แม่หญิงน่าจะรู้ดีขออภัยที่
เห็นแก่ข้าที่ชุบเลี้ยงเองมา ครั้งนี้ขอได้ไหมวะ
กับผม
หลวงนายออกปากทั้งที พี่เยื้อนใจเย็นก่อนเถอะนะ ฉันก็จะนึกซะว่าถูกหมาเลียไป
ก็ได้ขอรับเห็นกับหลวงนายแม่นายแล้วก็แม่หญิง ไอ้ยืนยอมยกให้ สายหยุด เอ็งช่วยพาข้าไปหาที่นั่งสงบอกสงบใจก่อนเถอะวะ
ไปจ้ะ
โชคดีที่ไม่เกิดเรื่องใหญ่ นี่ล่ะคนเรา มันไม่รักศักดิ์ศรี ต่อให้เป็นผู้ดีก็มีค่าแค่หมูหมา ถูกไพร่ด่าจนหมดราคา
แต่ไม่ว่าไพร่จะดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยมีใครเห็นค่าของไพร่แม้แต่น้อยเลยใช่ไหมเจ้าคะ พี่กุลขอตัวก่อนเจ้าค่ะ
ลูกมันถือโอกาสต่อว่า หรือว่าทุกวันนี้มันยังมีไอ้ขุนทองครอบครองหัวใจอยู่
แม่หญิงของไอ้ขุนทอง2 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน แต่ทำไมไอ้ขุนทองมันลืมแม่หญิงไม่ได้เลย
ทำไมพี่ขุนทองมานั่งใจลอยคอยใครอยู่คนเดียวอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ฉันนั่งด้วยคนได้ไหม
ริมฝั่งคลองเนี่ยไม่ใช่ที่ของข้า เอ็งอยากจะนั่งที่ไหนก็ตามใจเถอะวะนวล
งั้นฉันนั่งตรงนี้นะพี่ขุนทอง อ้าว แล้วจะลุกไปไหนล่ะ
ข้ามันคนมีเจ้าของ ส่วนเอ็งก็มีคนจองเหมือนกัน
แต่ฉัน
นั่นไอ้ดงมาพอดี ขอโทษทีนะข้าไปก่อน
พี่ขุนทองนะทำไมถึงได้ใจแข็งเช่นนี้ หรือว่านอกจากพี่กำไลแล้ว จะไม่ยอมมีใจให้ผู้หญิงคนไหน
บ่นอันใดจ๊ะน้องนวลจ๋าให้พี่ด้งนั่งด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
ริมฝั่งคลองนี้ไม่ใช่ที่ของฉัน
งั้นก็แสดงว่าพี่ด้งนั่งได้ อ้าว แล้วเอ็งลุกขึ้นทำไมอ่ะ
เอาเถอะไม่รู้ก็ได้ ฉันพอจะเข้าใจถึงหัวอกคนที่ถูกลุกหนี แต่ถามอันใดหน่อยได้ไหมพี่
ถามเยอะๆก็ได้ พี่ด้งอ่ะเต็มใจตอบทุกอย่างเลยจ้ะ
เรื่องเกี่ยวกับพี่ขุนทองน่ะ ทำไมเวลาอยู่คนเดียว พี่ขุนทองถึงมีท่าทีเหม่อๆเศร้าๆ
สงสัยจะคิดถึงเมียเก่าละมั้ง
เมียเก่า เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ พี่ขุนทองเคยมีเมียเก่ามาก่อนเหรอเนี่ย
ซ้ายควง ขวา ฟัน ตามองไปรอบทิศ
นี่เองคิดจะทำอันใดวะกำไล ถึงได้เอาดาบขึ้นมาร่ายรำอย่างเงี้ย
ฉันก็อยากยืนเคียงพี่ เวลาที่ต่อสู้กับข้าศึกจ้ะ
อย่าเลยวะ เองจะทำให้ข้าห่วงหน้าพะวงหลังซะเปล่า คอยหุงข้าวเอาไว้รับ เมื่อพี่กลับมาแล้วก็ยิ้มหวานๆให้ชื่นใจดีกว่ามั้ง
แต่ฉันไม่อยากเป็นหญิงที่มีค่าเพียงแค่เนี้ย
แค่นี้ก็มากพอสำหรับพี่แล้วว่ากำไล เองเป็นความจริงที่ไอ้ขุนทองจับต้องได้ ไม่ใช่แค่ความฝันที่พอตื่นขึ้นมาก็พลันเลือนหาย
พี่ขุนทอง ยังคิดถึง แม่หญิงอยู่ใช่ไหม
อย่าขุ่นเคืองหรือว่าน้อยใจพี่เลยนะกำไล เพราะ คิดไปก็แค่นั้น
ไม่หรอกจ้ะ ฉันก็ยังอดคิดถึงแม่หญิงไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไง
แม่หญิงพิกุลได้กลับไปอยู่เรือนใหญ่ มีข้าทาสบริวารและก็ทรัพย์สินเงินทองมากมาย อาจจะมีความสุขมากกว่านอนกลางดินกินกลางทรายในกระท่อมเล็กๆอย่างนี้
แต่ฉันเคยได้ยินมานะพี่ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก แม่หญิงอาจจะอยากกลับมาหาพี่ขุนทองใจแทบขาดก็ได้ โจรขุนทอง ไม่คิดจะเข้าไปปล้นชิงเอาแม่หญิงคืนมาหรือไง
อย่าหมิ่นน้ำใจพี่กำไล ไอ้ขุนทองไม่คิดจะเอาชีวิตพี่น้องไปทำการส่วนตัว ไม่คิดจะปล้นคนสยามเลือดเดียวกัน และเมียของมันในเวลานี้ มีชื่อว่ากำไลคนเดียวเท่านั้น
นางกำไลขอกราบแทบเท้าพี่ขุนทองด้วยความชื่นชมและตื้นตันในน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของโจรขุนทองจ้ะ
เจ้าคุณลุงให้ไพร่ไปตามกระผมมาหรือขอรับ
ถึงเวลาที่เราจะต้องประมือกับข้าศึกแล้วล่ะเจ้ากล้า กองสอดแนมรายงานว่า โบสุพลา ยกทัพหงสามาตั้งค่ายอยู่ที่วัดท่าการร้อง เราต้องไปตีค่ายของมันให้แตกไป ทำไมเองถึงได้ดูหน้าซีดๆวะ
เป็นธรรมดาของคนมีเมียสวยขอรับพระคุณ
ใครใช้เองจุ้นวะไอ้แสง กระผมจะแสดงฝีมือให้ประจักษ์ว่านอกจากเรื่องรักและเรื่องรบคุณเลิกก็ไม่พ่ายแพ้ใคร
งั้นก็ไปจัดเตรียมไพร่พลเดี๋ยวนี้ ส่วนลุงก็จะเตรียมทัพหลวง ออกไปสนับสนุนทัพหน้าของเองทันทีเหมือนกัน
งั้นไปกับข้าไอ้แสงถึงเวลาที่จะต้องออกแรงแสดงฝีมือให้ชาติบ้านเมืองละ
ไปจ้าพี่ขุน
กระผมขอกราบลาเจ้าคุณลุงขอรับ
ขอให้โชคดีไอ้กล้า โปสุพลาอย่าต้านทานได้ ตำแหน่งหลวงของเองจะได้ลอยหาเข้ามาไวๆยังไงล่ะ
พี่ขุนไม่กลัวเหรอจ๊ะที่เราจะต้องออกไปสู้กับข้าศึกอย่างเนี้ย
มันก็มีสองมือสองตีนเหมือนเรานี่หว่า
แต่เขาว่าพวกหงสาน่ะมันโหดร้ายเวลาต่อสู้ก็ดุใครยักษ์มารบางทีมันตัดเอาหูของพวกเราไปกินเป็นอาหารก็เป็นได้นะพี่
พอละไอ้แสงฟังแล้วมันซ่านใจข้าไปหาเหล้ากินกันดีกว่าวะ สุราอาจทำให้ความกล้าของเราเพิ่มขึ้นก็ได้
ไอ้แสงนับถือน้ำใจพี่ขุนจริงๆไอ้แสงน่ะยิ่งเมายิ่งกลัวตายจ้ะ
แต่สำหรับข้าไอ้กล้าหรือคุณเลิกคนเนี้ยพอเมาแล้วเห็นช้างเท่าหมูทุกที ต่อให้พวกหงสามี10 หน้า20 มือเหมือนทศกัณฐ์ก็หาหวั่นไม่